Hello everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ จากกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ มาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูมีอะไรมาฝากน้อง ดูกันนะคะ เรื่องที่คุณครูจะฝากน้องในวันนี้ก็คือ Conversation นะคะ ตอนที่1นะลูก Conversation ก็คือบทสนทนาโดยคุณครูจะเอาการทักทาย การกล่าวลา การกล่าวคำขอบคุณ การกล่าวคำขอโทษ ที่เราเคยเรียนมาแล้ว จากคลิปก่อนๆหน้านี้ หนูสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าบทสนทนาที่คุณครูจะให้น้องได้เรียนรู้วันนี้ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ การสนทนานะลูกมันจะต้องมีคนสองคนดูคนแรก ครูจะให้เป็นทอม คนที่สองเป็นแอนนานะคะสองคนนี้สนทนากัน หนูมาดูประโยคในการสนทนากันนะคะ ดูทอมก่อนนะลูก ทอมบอกว่า Hello แอนนาเห็นไหมคะ ทอมทักทายแอนนา สวัสดีแอนนา แอนนาก็ต้องตอบกลับ Hi Tom เห็นไหมคะคำว่า Hi Hello คุณครูสอนไปแล้วว่าเป็นการทักทายเพื่อนหรือคนสนิท เราสามารถทักทายสลับกันได้นะคะลูก Next ต่อไปค่ะ ทอมอาจจะถามชื่อนะคะ What is your name คุณชื่ออะไรล่ะ แอนนาก็ตอบ My name is Anna นะคะ การสนทนาอาจจะอยู่ในรูปแบบของการถามและก็ตอบนะคะ จะถามเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ดูการตอบนะคะ ต่อไปค่ะ How are you เห็นไหมทอมถาม How are you คุณสบายดีไหม แอนนาก็ตอบ I'm fine thank you เห็นไหมคะ เป็นการตอบรับ How are you ต่อไปค่ะเมื่อทอมพูดว่า Nice to meet you คู่สนทนาของเราแอนนาก็ต้องบอกว่า Nice to meet you too เห็นไหมคะ Next see you again ทอมเมื่อทอมกล่าวว่า see you again แล้วพบกันอีกนะแอนนาก็ต้องตอบ goodbye bye bye อย่างนี้ก็ได้นะลูก bye ได้ทั้งหมดเป็นการกล่าวลา ซึ่งเราก็เรียนมาแล้ว ต่อไปค่ะ มาดูคู่ที่สองเมย์ กับลิซ่านะคะ ดูนะคะ การสนทนาของสองคนนี้ เมย์พูดว่า May I help you? มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ลิซ่าก็ตอบว่า Yes please มีสินะคะ ต่อไป ถ้าหากว่าเมย์บอกว่า Here is your book มันจะแปลว่า นี่หนังสือของคุณ เห็นไหมเมย์ให้หนังสือ ลิซ่าต้องตอบรับ Oh thank you ขอบคุณ เห็นไหมคะ เมื่อมีคนให้สิ่งของแก่เรา เราต้องกล่าวขอบคุณนะคะ ต่อไปค่ะเมื่อเขากล่าวขอบคุณเรา เมย์บอกว่า thank you ลิซ่าก็ต้องตอบรับ you are welcome นะคะ เป็นการตอบรับคำขอบคุณ ซึ่งแปลว่าไม่เป็นไรด้วยความยินดีนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เมื่อเมย์บอกว่า I'm sorry ลิซ่าก็ต้องบอกว่า that's alright ซึ่งก็แปลเหมือนกันกับ you are welcome แปลว่าไม่เป็นไร สองข้อความนี้น้องดูให้ดีนะลูก you are welcome ตอบรับคำขอบคุณก็คือ thank you นะคะ ส่วน that's alright ตอบรับคำขอโทษ I'm sorry ดูให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเมย์บอกว่า you are late today you are late today วันนี้คุณมาสายนะ นะคะ ลิซ่าก็บอกว่า I'm sorry ฉันขอโทษ ตัวเองอาจจะมีภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยมารยาทนะลูกนะ เอาละ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ตอนนี้ครูว่าเป็น A กับ B นะคะ มาดู A A พูดว่า How old are you? B ก็ตอบถามอายุค่ะ อายุเท่าไหร่คะ คุณอายุเท่าไหร่ B ก็บอก I'm 9 อายุ 9 ขวบนะคะ หรือ 9 ปี A อาจเมื่อ A อาจจะถามว่า Where are you going? คุณกำลังจะไปที่ไหน Go ก็คือไป you คุณ Where ที่ไหน คุณกำลังจะไปที่ไหน B ก็ตอบว่า I'm going to school ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ อาจจะเป็น I'm going to the zoo I'm going to the market I'm going to the temple อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เป็นสถานที่เพราะถาม where ที่ไหนนะคะ Next what time is it? เห็นไหม เวลากี่โมงเมื่อ A ถามเวลา B ก็ต้องตอบเป็นเวลา It's 10 o'clock ตรงนี้เป็นเวลาอาจจะเป็น 6 o'clock 9 o'clock หรือว่า half past nine อะไรประเภทนี้นะลูก ตรงเนี้ยคำตอบจะเป็นเวลา เพราะถาม what time is it ตอบต้องเป็นเวลานะคะ ต่อไป Do you go with me? You คุณ go ไป with กับ me ฉัน คุณไปกับฉันไหม B ก็ตอบ No thank you ไม่ละขอบคุณนะคะ เป็นการตอบอย่างสุภาพ หรือ A ถามว่า Do you want some milk? คุณอะ want ต้องการนมไหม B อาจจะตอบว่า Yes please ลูกดูสองประโยคข้างล่างนี้นะคะ Do you go with me? ถ้าตอบปฏิเสธก็คือ No thank you แต่ถ้าตอบรับเราใช้ yes please นะคะลูก เช่นเดียวกันกับ Do you want some milk? ถ้าตอบปฏิเสธเราก็ตอบว่า No thank you ตอบรับเราก็อาจจะตอบว่า yes please นะคะ เอาละ เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึก เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ ทำไปพร้อมกับคุณครูคิดตามนะลูก นี่ไง ครูให้ฟัง number 1 2 3 4 5 เนี่ยเป็น A ส่วน B ก็คือตัวเลือก A B C D E นะคะ ลูกดู ข้อหนึ่งเห็นไหม See you tomorrow เมื่อ A บอกว่า see you tomorrow B ตอบรับข้อไหนคะ คิดเลย ติ๊กตอก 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 คิดเลยค่ะ ข้อ D ค่ะ bye bye หรือ goodbye เป็นการกล่าวลานะลูก แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ ลาก่อน ต่อไป number two I'm sorry ตอบรับตัวไหนคะ ตอบรับ I'm sorry ฉันขอโทษ ตอบรับคำขอโทษก็คือข้อ E That's alright ไม่เป็นไรนะคะ Number three Do you go with me? คุณไปกับฉันไหม ตอบลูก ข้อ A ค่ะ No thank you ไม่ละขอบคุณ Number four Oh thank you เห็นไหมเขากล่าวคำขอบคุณเรา ตอบรับคำขอบคุณลูกข้อ C you are welcome ไม่เป็นไรนะคะ ส่วน number five ข้อ 5 เนี่ย ง่ายมาก เขียนเหมือนกันเลย Nice to meet you ก็คือข้อ B nice to meet you too นะคะ นี่คือแบบฝึกที่เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวคุณครูมีภาระงานให้น้องนะลูก นี่คือภาระงานนะลูกนะ ให้น้องไปเขียนลงในสมุด เขียนวันที่ แล้วก็เขียนคำสั่ง ส่วนตัววงเล็บ เขียนลงในสมุดเนี่ยลูกไม่ต้องเขียนไปนะคะครูแค่บอกว่าเนื้อหาพวกเนี้ยน้องต้องเขียนลงในสมุด หรือไม่ก็เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในไลน์ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รูปแบบเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมไปดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจยังไง กลับไปดูคลิปทบทวนจากก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ การขอบคุณ เกี่ยวกับการทักทาย การกล่าวคำขอโทษ การกล่าวลา นะลูกนะ ซึ่งคุณครูมีอยู่แล้วจากคลิปก่อนหน้านี้ไปดูทบทวนได้นะคะ เอาละ สำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ See you later. Bye bye. สวัสดีค่ะ